มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นรถเราเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้แหละครับเดี๋ยวไปรับกาแฟโอวัลตินข้างในก่อนไปครับแล้วก็เดี๋ยวไหว้พระไหว้อะไรก็เสร็จแล้วเชิญครับเชิญข้างในเลยครับมามามา ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ใครจะเข้าห้องน้ำก็เข้าฝั่งนี้เลยนะครับส่วนใครไม่เข้าห้องน้ำก็มาตรงนี้เลยนั่งเลย อันนี้ก็ยังไม่มีใครมา นั่งตรงนี้เลยก็ได้ครับนี่ นั่งเลย มากันกี่คนเลย
มา พาครูมาแล้วก็เหมารถแท็กซี่มา
เอารถแท็กซี่มาอ้าวโอเคได้เดี๋ยวพี่ต่ายไปเตรียมกาแฟเตรียมอะไรให้ก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องแต่ไม่กิน
โอนตินนะตัวเล็กโอนตินไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเปล่าน้องกันเนาะ ไปเดี๋ยวไปไหว้พระกันครับไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละครับมา อันนี้เดี๋ยวจะเป็นธูปนะครับมันจะมีทั้งหมดสิบสี่ดอกแต่ว่าน้องบัณฑิตาก็แยกชุดหนึ่งเก้าชุดหนึ่งห้านะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ต่ายพาไป มาฝั่งนี้เลยก็ได้ครับเนี่ย ก็อันนี้จะเป็นน้องบัณฑิตานะครับเป็น เอฟ ซี จากอำเภอห้วยราช คนนี้หาเงินเก่งมาก ก็เก้าดอกนะครับไหว้ตายาย อ่าอ่าห้าห้าดอกไหว้ตายายขวามือแล้วก็เก้าดอกไหว้พระภูมิซ้ายมือ โอ้เมื่อคืนนะแสดงว่าน่าจะลมแรง เดี๋ยวพี่พามาจัดการ แต่เมื่อวานฝนตกแรงจริงนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชายนะครับที่มาด้วยแต่คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อของน้องเนี่ยไปทำงานอยู่ประเทศไต้หวัน ตอนนี้ได้เลิกแปดโมงเก้าตอนนี้ก็จะแปดโมงแล้ว โอเคตัวเล็กของหนูปักฝั่งนี้ลูก อืม โอเคเดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับ ได้ทันครับทัน มาใครจะถ่ายรูปบ้างมาเชิญเลยครับยืนหน้ารถเลย
ไป
อ่ายืนขวาสองซ้ายหนึ่งก็ได้น้องบัณฑิตายืนฝั่งซ้ายครับฝั่งนั่นแหละ
มา หนูมากับแม่
อ่าอันนี้อ่านี่กุญแจครับกุญแจ
แจค่ะ
อ่ากุญแจถือกุญแจเฉพาะกุญแจก็พอ
อ่ะ
ครับ
อ่ะเบอร์มุก
อันนี้นะครับนาน เดี๋ยวไต่รบกวนขยับมาตรงนี้นิดหนึ่งครับข้างๆรถเลย ถอยหลังนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับนิดเดียวตรงนี้ ตรงนี้หนึ่ง โอโอเคครับผม
มีการมุม มี
มาเด้อ
การมุม
จัดระเบียบก่อน น้องใบตาเดี๋ยวขยับไปนิดหนึ่ง เปิดได้ครับเปิดได้
ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็ม
ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มใช่ไหม
พี่ต่ายก็ฉีดแล้วเหมือนกัน
ฉีดแล้วครับได้ได้ได้อยู่ในที่โล่งครับ อ่าโอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับมองกล้องครับหนึ่งสองกดไลค์ครับ แบบนี้ครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะอันนี้ที่เราถือนะครับก็จะเป็นดอกดาวเรืองก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยเฮงเฮงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปนั่งก็ได้เดี๋ยวไปไต่ถือให้เข้าไปนั่งเรียบร้อยกัน โอเคครับนี่ก็ที่เป็นช่อนะครับก็วางไว้ข้างหน้าแล้วก็ที่เป็นพวงก็แขวนไว้ตรงนู้นเลย นะครับ
เรา ไม่ไตรพิปรับตรา
แต่ ตัวนี้ไม่ได้บอก
เนี่ยเดี๋ยวอย่าลืมนะอะไรเข้าเกียร์ถอยหลังไว้ ครับก็ลองลองดูให้ชินก็ได้ครับ
ค่ะ
ลงมาเกียร์หนึ่ง
อ่าลองลองลองเกียร์หนึ่งดูก็ได้ครับ
ลงเกียร์หนึ่งไม่ต้องยก
เกียร์หนึ่ง
ดัน
อ่านั่นแหละ ครับ
ที่สอง
ลองลองเกียร์ถอยหน่อย อ่าคือกล้องมันจะทำงานเลย
ต้องทำงานแล้วก็มีจะมีเสียงเสียงเขา
นะครับ
เวลานั้นเราก็ดึงขึ้นเหมือนเดิมใช่ไหม
เวลาที่เราจะเอาออกคือออกเลยไม่ต้องไปดึง
ใช่ อ๋อไม่ต้องดึง
เอาออกได้เลย
อ๋อ
อ่านั่นแหละแค่นั้นแหละครับ
อ๋อค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กี่โมงละ
หกนาที
หกนาทีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่แปดโมงสาม
แปดโมงสามนาทีอ่ะก็เดี๋ยวยังมีเวลามีเวลาครับ ก็อันนี้เรียบร้อยละมาคนแรก ก็กำลังพาแนะนำการใช้รถพาดูรถตรงไหนที่ลูกค้าสงสัยเราจะได้ตอบก่อนที่ลูกค้าจะออก
ดูมานี่ เรื่อย
ครับ แล้วก็เก้าโมงเก้าก็บีบขยับเอาเลิกได้เลยนะครับ
ตรงนี้บีบเหรอพี่ต่าย
กดกดอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยกดอย่างนี้เลย เดี๋ยวพี่ต่ายไปยืนรอส่งนะตรงยามนะโอเคก็ขอบคุณมากๆรวยๆเฮงๆนะครับยินดีด้วยกับรถคันใหม่ครับขอบคุณครับ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับของน้องบันทิตา อะไรพี่ต้อมส่งข้อความมาไฟดับที่บ้านมันดับแต่มาเช้าแล้วไงน้ำอุ่นไม่มี ทำอะไรเดี๋ยวถามก่อน โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมอันนี้เพิ่งหัดขับอันนี้ <laughs> โอเคครับเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากเก่งมากครับ อันนี้เพิ่งไปหัดขับเพิ่งนั่นได้ใบขับขี่มานะแต่ว่าก็ขับได้ไม่นั่นเลย โอเคเดี๋ยวไปตามไปดูลูกค้าก่อนมากับไผ่นะ ป้ายเตี๋ย จะเข้าจะเข้าป้ายเดี๋ยวเบิ้งให้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาจากคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญทางในเลยครับไปอันนี้ของพี่อุดรก็มาละไปพี่อุดรเขาไปกินกาแฟทางในก่อนไปครับเชิญเชิญครับ ครับผม ครับผมอ่ะโอเคครับไปไปมา อ่าตอนรีวิวเรียกพี่อุดมแต่ว่าตอนมาถึงเรียกพี่พี่อุดรอ่ะโอเคตอนนี้ถูกละ เดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟโอวัลตินข้างในแล้วก็ จ่ายเงินเสร็จก็ออกได้เลยครับ อันนี้ก็มาอีกลายหนึ่งจะเป็นน้องแพมน้องมัดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับมา ครับเดี๋ยวนั่งรอพี่ต่ายแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็ของน้องแพมน้องมัดก็มาถึงแล้วนะก็จะเป็นคันสีขาวคันนู้น แป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวมัดมัดพาน่ามานั่งรอกินกาแฟข้างในก่อนเลยมา ครับก็อันนี้น้องมัดกับน้องแพมก็กำลังเซ็นเอกสารนะครับแล้วก็จะได้เลิกประมาณสัก เอา ขอให้อยู่เก้าโมงเนาะ เก้าโมงเก้าสิบเก้า อ่ะแล้วไม่ตามไม่มานั่งข้างใน หนาวอ๋อ โอเคอ่ะรับรองสำเนาครบหมดยัง พี่เอก คุณเจ ฝากพี่เอกพาน้องขยับเอาเลิกนิดนึง ครับผมเดี๋ยวต่ายตามไป เสียงเสียงใครถอนหายใจคือดังแท้ไปพี่วิภาดาพี่อุดมครับเดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ครับมา เออพี่อุดรครับ เป็นสองชุดนะอ่า ห้าดอกกับเก้าดอก อันนี้จะเป็นพี่อุดรจากสตึกนะ ชื่อพี่อุดรแต่ว่าอยู่สตึกนะไม่ได้อยู่อุดร <laughs> ก็คันที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูก็จะเป็นไอ้ตัวเอกไอ้ตัว สี่ประตูเกรดแซดอะแต่ว่าพอมันใส่ชุดสเกิร์ตของตัว X ซี มันดูหล่อหล่อมากๆนะคันนี้ คนเข้ามาถามราคาเพียบเลยเดี๋ยวให้หน่วยตอบราคานะ โอเคครับ ลนมากเรียกชื่อลูกค้าผิดลูกค้านั่งรอไง อันนี้พี่วิพี่วิภาดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณพี่อุดรนี่ โอเคตอนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปรอต่ายที่รถเลยเดี๋ยวต่ายไปถ่ายรูปให้ ก็บรรยากาศนะครับตอนนี้คันของพี่ต่ายก็จะมาสองคันฝั่งที่พี่เสื้อสีน้ำเงินยืนอยู่นะครับฝั่งนั้นพี่เอกก็คือจะพาน้อง น้องนัทกับน้องแพมมารับรถแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของพี่อุดรคุณแสนนะครับแล้วก็พี่วิภาดา แล้วครับเข้าไปทางไหนข้างหน้าครับเข้าไปทางไหนกันหมด
ไม่ถ่ายรูปไหม
คือดอนไหนล่ะที่มาด้วยกันนะ
ไม่ถ่าย
เขาไม่ถ่ายเนี่ย แป๊บนึง อันนี้ก็เผื่อใครที่จะดู X Series ที่ใส่แม็กนะก็จะเป็นคันนี้ ใครจะถือกุญแจครับ พี่อุดรถือกุญแจครับผม ของพี่วภาดาถืออันนี้ครับเนี่ย มาถ่ายด้วยกัน เดี๋ยวยืนฝั่งละสองก็ได้ครับ โอเคโอเคตรงนั้นละถูกแล้วครับอืมจะได้ไม่บังรถ อ่า พี่วิภาดาเดี๋ยวไต่ขยับตรงนี้หนึ่งโอเคครับตรงนั้นแค่นั้นละพอ นะเดี๋ยวมองกล้องนะมองกล้องนะ โอเคครับมองกล้องครับมองกล้องครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองขออีกรูปหนึ่งครับเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะกดไลค์ครับแบบนี้ ครับ โอเคค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ พี่อุดรครับอันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับรวยรวยเฮงเฮงนะครับเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองครับผมแล้วก็กุญแจอ่าเดี๋ยวไปไหว้ในรถ ครับเดี๋ยวตายถ่ายรูปให้ครับ เห็นไหมการที่มีบันไดข้างจะดีอย่างเงี้ยเวลาที่ขึ้นลงสะดวกแล้วก็เห็นไหมอีกมือหนึ่งจับ ขยับเบาะได้นะครับ เดี๋ยวกุญแจไต่วางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ พี่พาเข้ามานั่งเลยก็ได้ครับ อืมเดี๋ยวต่ายถ่ายรูปให้ ครับอันนี้ก็จะเป็นครับคุณพี่วิภาดากับคุณพี่อุดรคุณแสน โอเคแล้วก็เดี๋ยวรูปเอาออกเลยนะครับเดี๋ยวต่ายขอพานคืน แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวต่ายจะวิ่งไปเอาใบเสร็จให้นะครับพอไปเอาใบเสร็จแล้วระหว่างที่เรารอเลิกเนี่ยสงสัยตรงไหนก็เดี๋ยวสอบถามได้เกี่ยวกับตัวรถอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็ของพี่อุดรคุณแสนกับพี่วิภาดาก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังจะออก โอเคแล้วต่ายไปยืนรอส่งตรงรปภนะครับครับ อันนี้ก็เดี๋ยวของ พี่เอ พี่เอแป๊บหนึ่งนะใกล้เสร็จแล้ว อุ้ยทำไมไปนั่งรอข้างในดีๆก็ได้ไปทำไมนั่งน่าสงสารเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวป้ายแดงนะต่ายวิ่งมาใส่ให้แป๊บหนึ่ง โอเคลูกค้าจะ ออกแล้ว บีบเตมอเตอร์ถ่ายรูปขอบคุณนะครับ ไปละ โอเคเปียเดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปเลยครับผม คุณตาคุณยายครับถ่ายรูปครับไป มา
ต้องถ่ายด้วยนะคะ
ไม่ถ่ายเนี่ย
ถ่ายโอ้ไอ้ที่ดูรับ
ไอ้มากับหลานทำไมไม่ถ่ายกับหลานล่ะ
คือถ่ายก็
เออ
ไม่ได้
เออ มากับหลานก็ถ่ายกับหลานเนาะ
แม่กี่ยักษ์
จ้ะมา แป๊บหนึ่งนะ อือหือ
ตายืนตรงกลางให้ตายืนตรงกลาง
ดูสายเลยดูสายเด้อ เดี๋ยวพี่เอกเข้าไปเลยเดี๋ยวตายนั้นให้ เดี๋ยว ของน้องน้องแพมน้องแพมยืนฝั่งไหนยืนฝั่งกับมัดดีกว่าไหมน้องแพมยืนยืนกับมัด อ่าน้องแพมถือกุญแจถือกุญแจ เอาถือคู่กันก็ได้ อันนี้ อ่ะ พี่เอกเดี๋ยวตายฝากถือก่อน คุณคุณตาเดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับ คุณตามาฝั่งนี้มาตามไป พี่เอกยืนขยับเข้าไปนิดนึงครับ โอเคโอเคครับ คุณตาตรงตรงนี้โอเคคุณตาตรงตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละ คุณยายจ๋า ยืนข้างคุณตาเลยจ้ะนี่นี่ฝั่งคุณตาฝั่งนี้จ้ะ อืมนี่แหละ เอาโบออก อืม มา นี่แหละคนอื่นไปหมดละมีเวลาดูแลเต็มที่ <laughs> อ่าโอเคมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับโอ้ยรูปสวยมากครับหนึ่งสองกดไลค์ครับแบบนี้แบบนี้ ครับโอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองค้างไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีบางท่านถามว่าเวลา อ่าส่งข้อความมาพี่ต่ายต้องอ่านทันทีไหมไม่ทันทีครับปล่อยรถแต่ละคันกว่าจะเสร็จนี่แหละถึงไม่ได้ตอบทันที อ่ะโอเคครับมัดรูปนั่นนะโอเคครับน้องมัดน้องแพมครับก็รวยๆเฮงๆนะครับก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองเดี๋ยวมาไหว้ที่รถ มา เดี๋ยวไปตัดเปิดประตูให้ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่หน่อย โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับโอเคไหว้เลยครับ อันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวเอาวางไว้ข้างหน้าก็ได้เอาวางไว้ข้างหน้าตรงเนี้ยครับ แล้วก็ที่เป็นช่อเราก็ อ่าเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาวางวางวางไว้คู่เลยวางไว้คู่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนั่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่ก่อนแป๊บนึง โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเรียบร้อยแล้วโอเคมาเดี๋ยวพี่ต่ายเก็บผ่าน รูปได้เลย
อ่าไม่ต้องรออะไร
ก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปเอาใบเสร็จแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ก็ของมัดก็ดูรถรอเผื่ออะไรมีสอบถามเดี๋ยวพี่ต่ายวิ่งขึ้นไปดูใบเสร็จก่อนหมายถึงว่าจะให้ส่งเรทไปแสนห้าถึงสามแสน
ใช่ใช่ใช่
โอเคได้แล้วต่ายจัดการให้
เดี๋ยวมันส่งไลน์มาบอกเลยว่า
ได้ครับผม
แสนห้าถึงสามแสน
ได้ครับเป็นแคปหรือเป็นสี่ประตูเขาได้บอกไหมพี่
อ่าแคปแคปสีขาว
เป็นแคป แคปขาว เตี้ย
X Series
ได้ครับได้
ตัวเตี้ยนะ
ได้ครับ อันนี้ใครไปคันไหนบ้างเนี่ย
นะ ก็ไปให้พ่อไปก่อนแล้วให้ยายไปด้วย แล้วก็ แวะไปทำธุระไปเอาปปสามคันนี้นะต่อปสามกับเพื่อน
ได้ครับผม ได้ครับผม โอเคครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวลอตเตอรี่เดี๋ยวมาอุดหนุนอีกครับ
ได้ครับผมอยากถูกเหมือนกันพี่เอกจริง อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับของน้องมัดกับน้องแพมก็ เรียบร้อยออกรถ เหนื่อยวันนี้สามคันก็สนุกอยู่ แต่ก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วรวยรวยเฮงเฮงครับผม โอเคพี่เอกขอบคุณครับผม ไปกันเลยไปหากินข้าวกันหิวข้าว